เป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ย ยูฮูพาดู
ยูฮูพาดู
ต้นต้อยติ่งเล็ก ต้อยติ่งเล็ก หรืออังกาบ เป็นไม้ที่เราคุ้นตากัน มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเขตร้อน เข้ามาขยายพันธุ์ในประเทศไทยผ่านเส้นทางทางการค้าตั้งแต่โบราณ ต้อยติ่งเล็ก หรืออังกาบ เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก สูงประมาณ 20-50 เซนติเมตร ใบเป็นใบเดี่ยวออกสลับแบบตรงข้าม ใบสีเขียว เป็นรูปมนรี ปลายใบมน โคนใบแหลม ขอบใบเรียบอาจมีคลื่นเล็กน้อย ดอกรูปปากแตร ปลายดอกแยกออกเป็น5กลีบ มีสีม่วง บ้างก็เป็นสีชมพู บ้างก็เป็นสีขาวแต่หาได้ยาก ผลเป็นฝักกลมยาว ถ้าได้ความชื้นหรือน้ำมากๆ ฝักจะแตก ดีดดังเป๊ะ เป็นของเล่นของเด็กๆในยุคนึง เรามาดูสรรพคุณของต้อยติ่งเล็ก หรืออังกาบกันครับ ตำราได้กล่าวไว้ว่า เมล็ดมีรสเย็น แช่ให้พอง ใช้ปิดดูดฝี ปิดหัวฝีลดการอักเสบ ใช้พอกแผลเรื้อรัง ช่วยสมานแผล แก้ผดผื่นคัน ราก มีรสจืด เป็นยาดับพิษ ใช้ผสมกับยาแก้พิษ ขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ ใบ นำมาตำพอก แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และนี่คือสรรพคุณดีๆของต้อยติ่งเล็ก หรืออังกาบ สมุนไพรต่างถิ่นที่เป็นของเล่นในวัยเด็กของใครหลายคน แล้วพบกับยูฮูพาดูเป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ยในคลิปหน้านะครับ